สวัสดีครับพระสมเด็จหมายเลข196ครับเราเห็นได้ว่าพระเนี่ยเป็นลักษณะแตกลายสังคโลกนะครับผิวเนี่ยอมเหลืองเล็กน้อย องค์พระเนี่ยใบหน้าลักษณะผลมะตูมใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มชายจีวรชัดนะครับคมตามลักษณะของพระเกศนะครับอกผายลักษณะ ผ่าสง่าผ่าเผยนะครับแข้งสันชัดเจนนะครับบริเวณนี้สอบตรงบริเวณเฉียงนะครับมีร่องสังคตินะครับ และบริเวณนี้นะครับซุ้มเนี่ยมีการหักมุมแบบไม่เยอะมากนะครับ หากเราดูใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า พระนะครับเนี่ยผิวลักษณะของแตกลายสังคโลกแตกลายงาด้วยเยอะเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้น่าจะเป็นสังคติลงมาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มพิมพ์ใหญ่สุโขทัยที่มีความสมบูรณ์แข้งสันชัดนะครับฐานเคียงชัด ด้านข้างนะครับ มีรอยปริแยกเห็นลักษณะแม่พิมพ์หินบังคับลงมานะครับ ด้านหลังนะครับก็มีลักษณะรอยปูไต่ เยอะนะครับเป็นลักษณะพระที่มีความ หนึกแกร่งนะครับ เราเห็นได้ว่านะครับ ผิวพระนะครับมีลักษณะแตกลายสังคโลกเนี่ยไปทั้งองค์นะครับ แต่ว่าจะมีกลุ่มที่เป็น เนื้อผงเกสรก็ดี สนิมแร่ก็ดีทำให้พระเนี่ยมีลักษณะอมเหลืองนะเนี่ยกลุ่มที่เป็นคราบน้ำว่านน้ำมันตังอิ้วผงเกสรอยู่เนี่ยและรอยปริแยกเนี่ยเหมือนดินที่แห้งแตกระแหงเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่เงามันก็มีเงามันด้วยการหดนี่คือสังคติเห็นไหมครับ มีลักษณะยุบหดด้วยนี่คือธรรมชาตินะที่สวยงามส่วนลายแตกเราเห็นได้ว่าแตกไปหมดบริเวณที่เหลืองครับก็ลักษณะเหลืองแบบงาช้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยแตกแบบแตกทั้งองค์นะครับ แตก ที่เราจะเห็นจากรอยแตกเราเห็นรอยที่เป็นยุบหด นะครับจนถึงบริเวณซุ้มด้วยนะครับ ครบหมดนะครับนี่ครับเป็นยุบหดย่อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมเข้าไปโหวตให้นะครับสำหรับองค์นี้ครับ